มาทำเค้กส่งทางแท็กเปกันค่ะ ลูกค้าอยู่ห่างจากอินชอนนะคะ ก็เลยเลือกส่งไปทางแท็กเปนี้เราจะมาขึ้นก้อนแรกก่อนเลยนะคะ
วัน
ก้อนแรกนี้ลูกค้าบีฟว่าขอเป็นรสช็อกโกแลตธีมสีเขียว แล้วก็ขอเป็นรูปผู้หญิง ทรงผมดังโงะนะคะ แล้วก็บีฟอีกว่าขอเป็นเสื้อสายเดี่ยวสีเขียว ในขนาด mini size นะคะ
ตอนแรกเราก็คิดในใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะทำได้ไหมความที่ว่าเค้กค่อนข้างจะเป็นขนาดเล็กมาก
ด้วย
แล้วก็เป็น mini size เล็กที่สุดของในร้าน ซึ่งเค้กขนาดไซส์นี้นะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับงานวาดสักเท่าไหร่ เพราะ detail ค่อนข้างที่จะเยอะสุดท้ายแล้วเราก็วาดออกมาได้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
แต่
อ่ะชมตัวเองไปอีก
ถ้าเป็นงาน mini size นะคะ อาจจะเหมาะกับเป็นงานเขียนหรือว่าตกแต่งด้วยความ cute ๆน่ารักน่ารักมากกว่า แต่หรือลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งทางเรามาได้อีกเหมือนกันนะคะ และในก้อนต่อไปลูกค้าสั่งทั้งหมด
และ
สอง ก้อนส่งในที่เดียวกันเป็นขนาด
จัด
mini size เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้ก็จะน่ารักมาอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกค้าให้วาดแต่หน้าคนอย่างเดียว แล้วก็ทรงผมเป็น character ที่ลูกค้าแจ้งมาเราก็ต้องขอแจ้งกันก่อน
ทาง